BYD เตรียมทำตลาดรถกระบะปิกอัพในต่างประเทศ เริ่มที่ออสเตรเลีย ด้วยรุ่นขุมพลัง Plug-in Hybrid ภายในครึ่งแรกของปีหน้า 2024 พร้อมส่งมอบรถให้ลูกค้าในช่วงปลายปี ก่อนที่จะเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่ตามออกมาในปี 2025 งานนี้บริษัทมั่นใจด้วยราคาและเทคโนโลยีระดับนี้เขย่าตลาดได้อย่างแน่นอน ไม่มียำเกรงเจ้าตลาด ในช่วง 1-2 ปีมานี้ ตลาดรถยนต์นั่งของไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากการเข้ามาบุกตลาดของรถยนต์ไฟฟ้า มากจนถึงขนาดที่ทำให้ส่วนแบ่งของรถยนต์ชนิดนี้ ส่งให้ไทยมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้า มีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่ขายในภูมิภาคอาเซียน ทำให้ประชาชนของประเทศเพื่อนบ้าน งงกันไปตามๆกัน กับอัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดดของตลาด EV ในเมืองไทย แน่นอนว่างานนี้ส่งผลกระทบกับผู้เล่นในตลาดที่แบ่งการผูกขาดมานานหลายสิบปี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นค่ายรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่น ในขณะที่ตลาดรถเพื่อการพาณิชย์อย่างรถกระบะเพียวปิกอัพกลับได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นมาก ทำให้ยอดขายตลาดนี้ในเมืองไทยหดตัวลงอย่างมากราว1 ใน 3เลยทีเดียว นั่นทำให้แต่ละค่ายรถยนต์ต้องพยายามกระตุ้นตลาดกันยกใหญ่ ซึ่งดูจากแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในตอนนี้ ก็ต้องบอกว่ายังต้องเหนื่อยกันอีกมากในปีหน้า อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ตลาดรถกระบะปิกอัพกำลังเจอกับกำลังซื้อที่ลดลง แต่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากลับมีการขยายตัวมากขึ้น จริงอยู่ที่รถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดี เป็นรถยนต์นั่งทั้งหมด แต่ถ้าหากคนไทยมีทางเลือกที่เป็นรถกระบะไฟฟ้าหรือไฮบริดและมีการสนับสนุนจากรัฐบาลในเรื่องเงินชดเชย เหมือนกับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าลุ้นสำหรับค่ายรถยนต์จีนอย่าง BYD ที่มีตัวเลือกใหม่ในตลาดนี้พอดี และเตรียมทำตลาดในต่างประเทศในปีหน้า 2024 ด้วยรุ่น Plug-in Hybrid ตามด้วยรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่ในปี 2025 ตลาดหนึ่งที่จะมีโอกาสได้ใช้แน่ๆ ก็คือออสเตรเลีย ที่ล่าสุดมีการทดสอบรถต้นแบบที่นั่นแล้ว Drive สื่อยานยนต์ชื่อดังจากออสเตรเลีย ได้สร้างภาพจำลองของ BYD Ute รถกระบะปิกอัพน้องใหม่ ที่ใช้พื้นฐานจากภาพ Spy Shot ที่เคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าหากภาพจำลองใกล้เคียงกับรถต้นแบบขึ้นมาจริงๆ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่น้อย เพราะด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูคล้าย Ford Ranger โฉมใหม่ และคล้ายกับภาษาการออกแบบของแบรนด์ใหม่จาก BYD ฟางเชิงเป่าที่เพิ่งเปิดตัวไป และดูแข็งแกร่งบึกบึน น่าจะโดนใจแฟนรถกระบะทั่วโลก อีกอย่างด้วยความน่าเชื่อถือของแบรนด์ BYD ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า การทำตลาดรถกระบะไฟฟ้าอีกสักรุ่น ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ยากเกินไปสำหรับบริษัท ที่น่าสนใจก็คือการลองชิมลางด้วยรุ่น Plug-in Hybrid เป็นการลองตลาดดูก่อน ก็น่าจะทำให้ BYD ถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่งรายอื่น ที่ยังไม่มีทางเลือกที่เป็นรถกระบะไฟฟ้า หรือไฮบริดเต็มรูปแบบจริงๆ การเริ่มทำตลาดในประเทศออสเตรเลีย ก็น่าจะทำให้ BYD มีข้อมูลทางการตลาดที่ชัดเจนมากขึ้น สำหรับการทำตลาด BYD Ute ในแดนจิงโจ้ คาดว่าจะเป็นตัวถังแบบ Double Cab ที่จะเริ่มจำหน่ายก่อนในรุ่นขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่มีระยะทางวิ่งสูงสุดในโหมดไฟฟ้าอย่างเดียวที่ 100 กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นโหมดไฮบริดระยะทางจะอยู่ที่ 800 ถึง 1,200 กิโลเมตร เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลในครั้งเดียว ก่อนที่ในปี 2025 จะมีรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่ออกมาทำตลาด โดยการสั่งจองคาดว่าจะเริ่มขึ้นภายในครึ่งแรกของปี 2024 ก่อนที่จะมีการส่งมอบรถในช่วงปลายปีเดียวกัน จากการเปิดเผยของลุคทอสจาก EV Direct ตัวแทนจำหน่ายของ BYD ในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งก่อนหน้านั้นทอสได้เคยเปรยในเรื่องของราคาจำหน่ายกับสื่อออสเตรเลียบางรายว่า ราคา BYD Ute Plug-in Hybrid คาดว่าจะต่ำกว่า 100,000 เหรียญออสเตรเลีย หรือราว 2,300,000 บาท โดยขุมพลัง DMI Plug-in Hybrid จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ ความจุ 1.5 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว และแบตเตอรี่สำรองไฟขนาดใหญ่ ให้กำลังสูงสุด 670 แรงม้า และนั่นจะทำให้ BYD รุ่นนี้ เป็นรถกระบะขุมพลัง Plug-in Hybrid รุ่นแรกของออสเตรเลีย ปาดหน้า Ford Ranger PHEV ที่จะทำตลาดที่นั่นในต้นปี 2025 ซึ่ง BYD มั่นใจว่าเทคโนโลยี DMI ที่จะนำมาใช้ในรถกระบะรุ่นนี้ จะตอบโจทย์ลูกค้าชาวออสเตรเลียได้ตรงจุด ส่วนเวอร์ชันไฟฟ้าแบตเตอรี่ คาดว่าจะมีการเปิดตัวตามหลังมาในอีก1ปี ซึ่งตัวแทนจำหน่าย BYD ในออสเตรเลียยังมั่นใจว่า BYD Ute จะเข้ามาเขย่าตลาดรถกระบะปิกอัพในออสเตรเลียได้อย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีเจ้าตลาดอย่าง Ford Ranger และ Toyota Hilux มานานหลายปี ซึ่งเขาก็ให้ความเคารพทั้งสองแบรนด์ด้วย แต่ก็ไม่ได้ยำเกรงคู่แข่งเหล่านี้เลย งานนี้ต้องรอชมกันต่อไปว่า BYD จะทำได้ดีอย่างที่มั่นใจหรือไม่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ